โอ้ยใครตี
เจ้าโอ้ยอย่าตีกันดิอย่าตีกัน
เลือดหายไปครึ่งหลอด โอ
อุ้ย
้
แต่ถ้าสมมติเจออ๋อเนี่ยเจอแล้วนี่
เฮ้ย
อ๋อ
ถูก
<laughs>
กลัว
เดินเพื่อความปลอดภัยเดินหนีเพื่อความปลอดภัยก่อนดีกว่า
เฮ้ยโต๊ะ โอ้ยโอ้ย
พี่ว่าจะ spoil ดิพี่
อุ้ยโอเค
ฉันไม่ได้ spoil แต่ฉันตกใจเอ้าแบงค์
คนที่ไม่เห็นตอนเริ่มเกม ก็
<laughs> ตายกันหมดแล้วบ๊ายบายวินวิวไปทำอะไรที่ระเบียงอ่ะ
พี่มิวจะเข้าห้องน้ำทำไมอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวห้องน้ำตายเลยเฮ้ย
ออก
ฮะ
ฟิวมันรอดได้ไงวะ
ก็เมื่อกี้ผมเห็นคนที่เป็นแล้วผมเดินรีบเดินตัดผักหนีไปเลยพี่
รอดอะ ไม่ พี่
พี่ตัวคิกไม่ทัน
อ้าว
ดิเตอร์คิดไหมล่ะ
พี่นกเป็นศูนย์คะแนนคนเดียว
พี่นก พี่นกศูนย์คนเดียวแล้วนะ
เดี๋ยว
อ้าว
โอเคชาบู
อ้าว อะไรวะเนี่ยงง
โอเคจบคลิปครับทุกคนจบแล้ว
<laughs>
จบเสียตังค์แล้วพูดไม่ต้องพูดแล้ว
เฮ้ย
โอ้โหแบงค์ชัดเจนมาก
มึงต้องช่วยกูนะ
อ้าว
พี่ต้องช่วยตัวเองนะ
นี่
ใครเข้าประตูนะปึกปักปึกปัก นั่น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 
หาไม่ได้เลยพี่ห้องน้ำ
เราว่าย้ายกันดีกว่านะรู้สึก
ห้องน้ำก็ไม่ปลอดภัยเลย
รู้สึกเราไม่ปลอดภัยเลยแถวเนี้ยพี่นกถ้าเกิด
โอเคป่ะ
ทำไมตองเงียบจัง
เราจะต้องเซอร์ไพรส์ motherfucker
<laughs> ตองเป็นปะเนี่ย
เราต้องรอด
ทำไมเงียบ
เฮ้ยแบงค์
เอาแล้วนั่นไงทำไมคนโดนฆ่ามันเงียบจังวะ
บอกแค่ลองเล่นเฉยๆไปละบ๊ายบาย
พี่เราไปดูพื้นที่กันก่อนไหม
หัวใจแทบวาย
3 นาที
พี่เป็นไงพี่
ไม่ใช่ตอน
อีผีพี่ฟิว
ปวดฉี่เหรอ
พี่ทำไมถึง
ฉี่
เฮ้ยวินโอ้
ทำไมตอนนี้เนี่ยห้องมันก็แคบอยู่แล้วนะ
ย
มึงหันบอกไปแบงค์กูอาย โอเค
ตรงเนี้ยเหรอ
นั่นแหละ
พี่ไปฉี่ตรงนู้นนี่ ผมไม่ไปแล้วกัน
ไหนว่าจะไม่หลอกกันไง
ผมเห็นแค่ตาขาดเท่านั้นไม่
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย
เป็น
เฮ้ย
พี่นกเตรียมยาอมจำวันเมื่อกี้
มั้ยเนี่ยเป็นมั้ยเนี่ย ทำไมไม่มีดอก
อุ้ย
อะไรวะพี่ฟิวเกิดอะไรขึ้นพี่
เฮ้ยสวัสดี
เรียบร้อย เอ้ยนี่มัน <laughs> นี่อุ้ย
เอาไปใช่อ๋อโอเค
พี่ผมคือคนที่ตีพี่เมื่อกี้นะ
สวัสดีพี่
เป็นได้ยังไงพี่
เหือ
โอเค
แบงค์
อ้าว <laughs>
แบง
โอ้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ของทุกช่องที่มาเล่นกันวันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในวันพรุ่งนี้จะเป็น ใครบ้างนะครับผมรอติดตามได้นั่นเองเจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่
ครับ
ป่าน
บาย
บายบาย เกือบแล้วพี่ฟิว